ชายคนหนึ่งเคยลงโทษลูกสาววัยห้าขวบของเขา เพราะว่านำเงินไปซื้อกระดาษห่อของขวัญ ม้วนหนึ่งกลับมายังที่บ้าน ซึ่งมีราคาที่แพงมาก ในขณะที่ในตอนนั้น ฐานะทางการเงินที่บ้านก็ค่อนข้างที่จะฝืดเคือง และแล้วเมื่อถึงวันคริสต์มาส เขาก็ต้องอารมณ์เสียอีกครั้ง เมื่อลูกสาวของเขา นำกระดาษห่อของขวัญ ราคาแพงที่ซื้อมานั้น มาห่อกล่องของขวัญ เพียงเพื่อจะตกแต่งไว้ ใต้ต้นคริสต์มาสก็เท่านั้น แต่กระนั้นเมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น ลูกสาวตัวน้อย ก็ได้มอบกล่องของขวัญอันนั้น ให้กับเขา ผู้เป็นพ่อของเธอ แล้วก็พูดว่า ของขวัญนนี้สำหรับพ่อนะคะ ชายหนุ่มผู้เป็นพ่อ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ก็กระอักกระอ่วนในทันที กับอาการที่ได้แสดงออกก่อนหน้านี้ แต่แล้วไม่นาน ความโกรธก็ได้พลั่งพลูขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อเขาแกะกล่องของขวัญ แล้วพบว่า ในกล่องของขวัญนนั้น มันเป็นเพียงแค่กล่องเปล่าเท่านั้น เขาพูดด้วยอารมณ์เกลี้ยกล่อมใส่ลูกในทันที ลูกไม่รู้จริงๆหรืออย่างไร ว่าการจะให้ของขวัญใครนั้น มันจะต้องมีอะไรอยู่ในกล่องของขวัญด้วย เด็กน้อยมองไปที่พ่อ ด้วยน้ำตาเอ่อนองใบหน้า แล้วก็พูดว่า โหพ่อจ๋า มันไม่ใช่กล่องเปล่าสักหน่อย มันไม่ใช่กล่องเปล่าเลย หนูเป่าจูบเข้าไปจนเต็มต่างหาก ชายผู้เป็นพ่อก็ถึงกับอึ้งในสิ่งที่ได้ยิน ตัวชาด้วยความเสียใจ เขาทรุดตัวลงในทันที ก่อนที่จะโอบกอดลูกสาวเอาไว้แน่น ชายผู้เป็นพ่อขอให้ลูกสาวยกโทษให้กับเขา กับท่าทางโกรธเกรี้ยว เกินเหตุของเขา ต่อมาไม่นาน อุบัติเหตุก็ได้ฆ่าชีวิตลูกสาวของเขาไป แล้วว่ากันว่า ชายหนุ่มคนนั้น ได้เก็บกล่องของขวัญกล่องนั้น ไว้ข้างเตียงนอนตลอดชีวิตของเขาเลยทีเดียว และเมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกท้อแท้ หรือว่าต้องการเผชิญกับปัญหา ที่ยากเย็นแสนเข็ญ เขาก็จะเปิดกล่องใบนั้น เพื่อหยิบจูบในจินตนาการ ขึ้นมาหนึ่งจูบ แล้วก็รำลึก ถึงความรักของลูกสาว ที่ได้ใส่จูบนั้น ไว้ให้กับเขา นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต ในความเป็นจริงแล้ว ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่ง พวกเราทุกคนนั้น ล้วนได้รับกล่องของขวัญ ซึ่งบรรจุด้วยความรักที่ปราศจากเงื่อนไข และรอยจูบจากลูกๆ คนรัก ครอบครัว และเพื่อนๆกันอยู่แล้ว และถ้าพิจารณาดูให้ดีก็จะพบว่า ไม่มีสมบัติใด ล้ำค่าไปกว่านี้อีกแล้ว จงเก็บรักษามันให้ดี เพื่อที่ว่าในวันที่ต้องสูญเสียมันไป คุณจะได้ยังมีความทรงจำดีๆ แล้วจะได้ ไม่รู้สึกเสียใจภายหลัง ฝันดีครับ